จำนั่นน่ะกลัวเลย
พร้อม มองกล้องหนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสาม เอาท่าน่ากินสุดหนึ่งสองสาม ลงหมดยังหมดยัง
3 6
มีใครจะถ่ายรูปกับผู้ปกครองบ้างไหม
ไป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 
เดี๋ยวขึ้นนะลอยนวลเร็วๆลอยนวล
เอ้ยไปคนชั่วลอยนวล มานี่มานี่
เออ เสื้อชมพูอยู่ด้วยกันเลยเสื้อชมพูด้วยกัน
ไอ้แก๊บอ่ะไอ้แก๊บอยู่ไปริมไหนแก๊บอ่ะ
แกอยู่ตรงกลาง เออมึงขอตู
ผัวเมียกันไงอะ
ย่อ
ผัวเมียผัวเมีย
อุ้ยคาสโนวา
อย่าถางขามาก
คาสโนวี
เออบอยไปก่อน หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสาม
นี่ด้วยแก๊บ
เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสาม
ยังไม่หมดยังไม่หมด
เร็วๆพิธีกรมาด้วยเร็ว
พิธีกรน่ะกี่คนเนี่ย เดี๋ยวจ๋าพิธีกร
แม่ไหน ไปไปไม่ไหนเหรอ
อะไร เฮ้ยอย่าตีตูดเขา
ลงตูนดนตรีไปรวมเลยลูกมาเร็ว
นัดไปมาไหนอ่ะ
เออถ่ายให้นะ
ไป
พร้อม ลองเลยไปให้หมด หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
เออมันจะไง
หนึ่งสองสาม ให้สวย
มาเกี่ยวอะไร
หนึ่งสอง
ป้าต่อยอย่างนี้
โอเคครับ โอเคครับ
ยาวครับ
ลงยาว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว